ชวน-บัญญัติ-จุรินทร์-สรรเพชญ ค้านและเป็นเสียงข้างน้อยในพรรคไม่เห็นด้วย ปมพรรคประชาธิปัตย์ถูกเทียบเชิญร่วมรัฐบาล เหตุต้องการยึดอุดมการณ์ ขณะที่พรรคเตรียมประชุมหารือ นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้มอบหนังสือเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล ต่อนายเดชอิศขาวทอง ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ 4 สสประชาธิปัตย์เสียงข้างน้อย ที่ไม่ต้องการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ประกอบด้วยนายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐาน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ นายสรรเพชญบุญญามณี ได้นั่งจับกลุ่มหารือในที่ประชุม ก่อนหน้านี้นายสรรเพชญได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพื่อแสดงจุดยืนต้องการเป็นฝ่ายค้าน ว่าผมในฐานะสสของพรรคประชาธิปัตย์โดยส่วนตัวผมแล้วผมไม่เห็นถึงความจำเป็นใดๆ ที่พรรคจะต้องเข้าไปร่วมกับรัฐบาล เนื่องจากจำนวนสสพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันมีมากกว่า 314 เสียง ถือเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมาก และถือว่ามีจำนวนสสมากกว่าชุดรัฐบาลที่ผ่านมาเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นจำนวนเสียงสสฝ่ายค้านแทบจะไม่สามารถทำให้รัฐบาลสะดุดล้มได้ เว้นแต่รัฐบาลจะสะดุดขาตัวเอง ผมจึงอยากให้พรรคเดินหน้าทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็ง เหมือนกับที่ประชาธิปัตย์เคยพิสูจน์ผลงานมาแล้วในอดีต เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน สำคัญที่สุดคือการกอบกู้ศรัทธาของพรรคให้กลับคืนมา แต่ถ้าหากสสส่วนใหญ่ของพรรคคิดว่าอุดมการณ์ของผมขัดแย้งกับเสียงส่วนใหญ่ที่ได้อ้างกันอยู่ในขณะนี้ และไม่สามารถร่วมอุดมการณ์เดียวกันได้ ผมยินดีที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์ขับออกจากพรรคโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะผมไม่สามารถหักหลังพี่น้องชาวสงขลาที่ได้ให้โอกาสผม และผมยินดีที่จะตั้งใจทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอย่างมีคุณภาพ ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มแข็ง ในฐานะผู้แทนของราษฎร ตามอุดมการณ์ที่ผมยึดถือมาตลอด ซึ่งในวันที่ 29 สิงหาพรรคประชาธิปัตย์จะมีการนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคในเวลา 17.00 น.จากนั้นจะมีการประชุมร่วมกรรมการบริหารกับสสในเวลา 17.30 น.วาระการประชุมจะเป็นการพิจารณาการร่วมรัฐบาล และการเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมือง องค์ประชุมร่วมแบ่งเป็นกรรมการบริหารพรรค 38 คน และสส 25 คน มีเสียงข้างมาก 21 เสียง พร้อมร่วมรัฐบาล มี 4 เสียงที่ไม่เห็นด้วยในการร่วมรัฐบาล